สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ร้อยอาชีพพลิกฝันสัปดาห์นี้ครับจะพาทุกคนไปที่โรงเรียนวัดถนนกระเพรา นวัตกรน้อยรักท้องถิ่น โรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กในอำเภอแกลง จังหวัดระยอง นักเรียนที่นี่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ และส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่เป็นแรงงานข้ามชาติ ซึ่งประสบกับปัญหาการโยกย้ายบ่อย ส่งผลกระทบต่อการเรียนของลูกหลาน โรงเรียนจึงมีนโยบายสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆเหล่านี้
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเทปอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดถนนกะเพราครับผมที่จังหวัดระยองแห่งนี้นะครับซึ่งที่นี่นะครับไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าที่นี่เขามีนโยบายสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กที่ได้โอกาสนะครับผมที่มาจากครอบครัวแรงงานข้ามชาติที่ย้ายหรืออพยพถิ่นฐานเข้ามาทำงานในเขตอุตสาหกรรมแห่งนี้นะครับซึ่งการจัดการเรียนการสอนที่นี่นะครับจะออกแบบให้เกิดการมีส่วนร่วมกับผู้เกี่ยวข้องครับเน้นพัฒนาทักษะชีวิตสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยศักยภาพทุนชุมชนครับเรื่องราววันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามเทปเข้าไปข้างในกันครับ โอ้โอทำอะไรกันอยู่ สวัสดีครับท่านผอครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีลูก
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับนี
สวัสดี่ค่ะ
ท่านผอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะชื่อปวีณาพุ่มพวงนะคะหรือเรียกว่าผอวีก็ได้ค่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถนนกะเพราค่ะ
ขออนุญาตถามถึงก่อนเลย เกี่ยวกับนโยบายทางการศึกษาของโรงเรียนรวมถึงแรงบันดาลใจในการจุดเริ่มต้นของนโยบายขึ้นมาครับ
จริงๆแล้วแรงบันดาลใจที่เราทำในเรื่องแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือมาจากการที่ว่าโลกเรามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรียนในเนื้อหาหลักสูตรเดิมอ่ะจะเนื้อหาค่อนข้างเยอะตัวชี้วัดค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ ครับ
เราก็เลยกลับมามองว่าเออมันต้องเปลี่ยนแต่ทีนี้มันเปลี่ยนแบบไหนล่ะเราก็เลยคิดว่าเราต้องมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรของเราโดยเราก็เข้าร่วมกับโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษามันเป็นพื้นที่การศึกษาที่ทำให้เรามีอิสระในการที่จะคิดว่าเราจะมีหลักสูตรแบบใดจะสอนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อา ก็เหมือนเราเราจัดวิชาออกมาให้เหมาะกับความสามารถของแต่ละคนด้วยว่าเอ๊ะถ้างานแบบเนี้ยน้องๆคนไหนมีความสามารถแบบไหนเหมาะสมกับงานแบบไหนเผื่อเขาเรียนจบไปเขาจะได้มีการสร้างอาชีพด้วยตัวของเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือ อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเราจัดธีมการเรียนรู้ออกเป็นหกธีมก็คือ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้สี่วิชาหลักเนี่ยเราก็ยังจัดเรียนปกติเลยเรียนเนื้อหาเรียน content แต่เรียนรู้แบบ active learning นะคะเรียนไปปฏิบัติไปให้นักเรียนค้นองค์ความรู้ด้วยตนเอง
ครับ
ปหนึ่งก็จะเรียนเรื่องของสวนผักค่ะเราจะให้ชื่อว่าสวนผักของพ่อ
อืม ครับ
ปสองเนาะเราก็จะเรียนเรื่องโรงเห็ดอ่าปสามหนูเรียนมาคือมหัศจรรย์
เห็ดแปลงร่าง
ไอ้ครูปสี่คือหอยนางรมน่ารู้ปห้าก็คือน้ำปลารสเด็ดส่วนปหกก็คือห้อยจ้อหันษาเนี้ยค่ะ
เริ่มมาสักขนาดนี้น่าสนใจมากเลย
ค่ะ
เริ่มอยากจะเห็นการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้แล้ว เดี๋ยวอาจจะรบกวนท่านผอพาเข้าดูด้านในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
น้องๆด้วยไปด้วยกันเลย
ไป
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมข้างในของเรามีอะไรกันบ้างครับ
ไปไหนก็ดี อ่า
เชิญเลยครับ โหจริงๆตรงนี้ก็คือ เหมือนเป็นสวนกะเพราเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะอาจารย์
สวนกะเพราใช่ค่ะตามชื่อโรงเรียนเลยค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้หลักๆแล้วคือเป็นหน้าที่เป็นเป็นอะไรของโรงเรียนครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้ของชั้นปหนึ่งแล้วก็ทุกๆชั้นเลยค่ะที่ที่จะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้
ครับ อืม
รู้ได้เอาไปกินได้เอาไปขายได้สร้างรายได้ก็ได้ด้วยค่ะ
เป็นลานกิจกรรมของน้องๆด้วยใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าที่นี่เขาจะมีในการทำกิจกรรมด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับอาจารย์
ในปีนี้ค่ะเราก็จะมีเรื่องของตลาดนัด
ครับ
ตลาดนัดเนี่ยเราจะจัดทุกๆเดือนเดือนละประมาณสองครั้ง
ครับ
เดือนละสองครั้งสองครั้งเนี่ยค่ะก็คือจะเริ่มอาทิตย์หน้าละมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่าแล้วก็อันนี้คือจะเริ่มปีนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นที่เรียนรู้ของเด็กๆชั้นปหนึ่งที่จะมาเรียนรู้เรื่องผักแล้วก็ดูแลผัก
ครับ
ซึ่งเราพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในโรงเรียนเพื่อปรับให้เด็กเขาอยู่อย่างพอเพียงด้วยอะค่ะ
ครับ
ให้ปลูกฝังเรื่องการรักสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างนี้นะคะก็เลยอยากจะให้เด็กเขาได้ใช้ชีวิตทั่วๆไปที่บ้านเขาสามารถเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกที่บ้านได้ด้วยดูแลผักถอนต้นหญ้ารดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นเจ้าของการเรียนรู้พื้นที่เนี้ยก็คือของปหนึ่งเลย
อา ครับ
ตัวเนี้ยค่ะ
อันนี้คือคืนของน้องเด็กปหนึ่ง
เดี๋ยวปหนึ่ง
ถ้าปสองนะครับ
ถ้าปสองเนี่ยเขาก็จะเรียนเรียนรู้เรื่องของโรงเห็ดเห็ดหันษาค่ะ
เห็ดหันษา
เห็ดแปลงร่างเห็ดแปลงร่างเห็ด
วันนี้เข้าเข้าไปดูได้ไหมครับ
เข้าได้แต่ไม่มีเห็ดค่ะ <chuckles> ช่วงนี้พักอยู่ค่ะไม่มีเห็ดนะคะค่ะน้องๆก็จะไปเรียนคล้ายๆกันคือไปดูการเรียนรู้ว่าเห็ดมันออกดอกยังไงถึงจะออกดอกได้ดีออกดอกยังไงทำยังไงถึงจะเห็ดออกได้บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือช่วงนี้ไม่มีเห็ด อ๋อครับ อืม ครับ อืม
แล้วเห็ดเอาไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างด้วย
อืม
ก็จะเกิดเป็นเมนูเมนูต่างๆเช่นอาจจะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหรือว่าจะเป็นต้มจืดเห็ดแหนมเห็ดหรืออะไรใดๆที่นักเรียนกับครูจะร่วมกันสร้างสรรค์ออกมาในแต่ละปีได้มันจะไม่เหมือนกันค่ะผลิตภัณฑ์น่ะ ค่ะ
อืม อันนี้ปสอง
ใช่ปสอง
ปสามนะครับ
ปสามเนี่ยจะเรียนรู้เรื่องมหัศจรรย์ใบขลู่ค่ะ
ใบครู
รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักคือใบอะไรเอ่ย
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะใบขลู่ก็เป็นวัชพืชที่อยู่ในชุมชนนะคะอยู่ในแถวบริเวณที่มีป่าชายเลนจะขึ้นเยอะมีสรรพคุณใช่ค่ะวัชพืชลองดูนะคะ
ใบขูคืออะไรเอ่ย วัชพืชเหรอฮะ แล้วเราเอามาทำอะไรครับอาจารย์
ก็น้องๆกับคุณครูก็พากันเอามาแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ก็น่าจะมีเรื่องของชาใบขลู่
ชา
ชาใบขลู่ค่ะชาจากใบขลู่เหมือนชาเขียวแต่นี่เป็นชาเขียวเหมือนกันแต่เขียวใบขลู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มาทำเป็นชา อ๋อครับ
มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะเวลากินน้ำชาของเขาก็จะมีรสชาติเฉพาะของใบขลู่เลยค่ะแล้วก็อาจจะมีในบางปีอาจจะทำเป็นนมชาเอ่อนมใบขลู่ค่ะน้ำจากใบขลู่ในรสต่างๆ
ครับ ครับ
คุกกี้ใบขลู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
กำลังต่อยอดเรื่องของข้าวเกรียบใบขลู่ด้วยเหมือนกันค่ะข้าวเกรียบจากใบขลู่
อ๋อ ปสี่แล้วครับอาจารย์ครับไปปสี่เลย
อ่าปสี่เป็นการเรียนรู้เรื่องหอยนางรมน่ารู้ค่ะ
หอยนางรม
ใช่ค่ะ
น่ารู้น่ารู้ยังไงเอ่ย
ที่เรากินกับกระถินที่เรากินกระถินใช่ไหมคะมีหอมเจียวมี
อ่าแบบสด
อะไรนะพริกเผาพริกเผาอร่อยอร่อยแซ่บๆใช่ไหมคะอ่าใช่ใช่อันนี้ก็คือที่เนี่ยเขาก็มีอาชีพนี้ด้วยอยู่ในหมู่แปดอีกหมู่หนึ่งใกล้ๆโรงเรียนเป็นหมู่บริการของโรงเรียนค่ะก็จะมีวิถีชีวิตแบบว่าเลี้ยงหอยนางรมตามชายคลองซึ่งเป็นชายคลองที่ออกแม่น้ำประแสกับทะเลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกร่อยชาวบ้านก็จะแปะหอยแล้วก็เอาหอยไปไปเลี้ยงตามชายคลองอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเก็บหอยมาแล้วก็มาแกะหอยอะค่ะเด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องเรื่องวิวัฒนาการการเกิดของหอยนางรมเนี่ยค่ะผ่านปราชญ์ชาวบ้านหรือเอ่อเขาเรียกว่าผู้ปกครองในชุมชนค่ะ
พริกสดพริกเผาอ่าแล้วแต่แซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ด ครับ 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 อ๋อนี่คือหอยนางรมปสี่
หอยนางรม
ปห้าครับ
ที่ปสี่ปห้าจะเรียนรู้ที่โตขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับ
ก็คือน้ำปลาค่ะที่นี่ใช่ค่ะใช่ค่ะที่เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าหมู่บ้านที่ติดกับทะเลใช่ไหมคะก็จะมีวิถีชีวิตอย่างนี้เหมือนกันชาวเรือก็จะออกไปหาปูหาปลาและมีปลาที่ซื้อได้ไม่แพงอยู่บริเวณแถวๆนี้ไม่ไกลมาก
น้ำปลาทำน้ำปลาด้วยเหรอฮะ ครับ ครับ
เราก็คิดว่าแล้วก็แล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยเขามีกลุ่มเขาเรียกว่าสตรีหมู่บ้านหรือประมาณนี้ค่ะที่เขาจะรวมตัวกันทำผลิตภัณฑ์โอท็อปของหมู่บ้านเขาอะค่ะในนั้นก็จะมีน้ำปลาที่ขึ้นชื่อที่นี่มากๆเลยค่ะแล้วก็เราก็เลยให้เด็กไปเรียนรู้เรื่องการทำน้ำปลาแต่น้ำปลาเนี่ยตอนนี้ไม่มีเพราะว่าปีนึงอ่ะจะได้ปลามาหนึ่งครั้งค่ะอาจจะเป็นเทอมที่สองถึงจะเริ่มหมักค่ะ
ครับ อืม อ๋อ
เริ่มหมักแล้วก็บ่มไว้ประมาณสักเจ็ดเดือนแล้วก็ค่อยให้เด็กไปเรียนให้เด็กเรียนรู้การหมักการทำตะกร้อที่ไปกรองน้ำปลาค่ะที่อยู่ข้างในแล้วก็เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วก็ไปเรียนเรื่องเรื่องอื่นเช่นผลิตภัณฑ์แพ็กเกจ
ครับ ครับ
การบรรจุน้ำปลารอไว้พอถึงเวลาประมาณอีกปีหนึ่งก็มาตักน้ำปลา ก็มาชิมรสกันก็มาตักน้ำปลาแล้วก็เอาน้ำปลาไปขายเรียนรู้คณิตศาสตร์เรื่องรายรับรายจ่ายอะไรแบบนี้ขายได้จริงค่ะที่นี่ขายได้จริงใช่ค่ะขายได้จริง
ครับ ขายได้จริงใช่ไหมมาอ่าแล้วมาถึงพี่ใหญ่เราปหกปหกทำอะไรครับอาจารย์
ปหก ห้อยจ้อหรรษาค่ะ
ห้อยจ้อหันษา
เด็กๆปหกเนี่ยเรียนรู้เรื่องปูค่ะ
เรื่องปู
ธีมคือเรื่องปูแต่เรียนปูเฉยๆมันก็จะไปหาปูมานั่งเล่นก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อหมายถึงว่าเอาปูไปทำห้อยจอหรือเปล่าเนี่ย
เอาจะหยิบปูนั้นปูนี้ อ่าใช่ค่ะใช่
อ๋อฮะยังไงครับยังไงครับ
ก็ไปดูในชุมชนเหมือนกันค่ะก็ที่บอกว่าเขาเป็นชาวประมงกันคนที่มีเรือเขาก็ออกเรือไปไปรับปูมาแล้วก็มาต้มต้มแล้วก็แบ่งให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปแกะมีอาชีพในในชุมชนด้วยแกะปูขายอย่างเงี้ยค่ะแกะปูแล้วก็ส่งมากลับที่ที่ร้านที่เดิมที่ส่งไปทีนี้เราก็เห็นว่าเออมันมีกระบวนการแบบนี้ก็เลยอยากจะสืบทอดวิธีการแกะปูของชุมชนไว้ก็เลยให้เด็กไปดูเรียนรู้เรื่องปูเรียนรู้เรื่องการแกะปูกับชุมชนค่ะ
ครับ อ่า ครับ อืม
แล้วก็มาคุยกันว่าแล้วเราจะทำอะไรดี
ครับ
เออก็เลยกลายเป็นว่ามีห้อยจ้ออย่างเงี้ยค่ะห้อยจ้อของเด็กปหกบางปีมีสิบคนก็ทำมันสิบสูตรเลยค่ะเราก็เรียนรู้ผ่านการทำห้อยจ้อด้วยวิธีการต่างๆส่วนผสมต่างๆของเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการทำ Google Form ในการสอบถามว่าอร่อยไม่อร่อยรสชาติต้องปรับปรุงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เราเรียนในหลายๆวิชาเลยแต่ว่าอย่างที่บอกเขาเรียกว่าบูรณาการนะคะ
บูรณาการเอาทักษะที่
อืม
ทุกคนมีอยู่หรือว่า
ใช่ค่ะความรู้ที่คุณครูสอนมา
เราน้องน้องอ่าคุณครูสอนน้องๆแล้วก็เอามา
เอามาทำ
ทำเชื่อมโยง
มาแสดงมาแสดงออกมาค่ะ
อ๋อเชื่อมโยงกับทรัพยากรที่เรามีอยู่ในโรงเรียนแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับน้องๆเขา
ใช่ ใช่สร้างมูลค่าขึ้นมาจนเกิดเป็นผลิตผลหรืออะไรตาม
อ๋ออย่างนี้
school concept ของโรงเรียนก็คือโรงเรียนสร้างสรรค์นวัตกรน้อยสู่สากลค่ะ
โรงเรียนสร้างสรรค์นวัตกรน้อยสู่ชุม
สร้างสรรค์นวัตกรน้อยสู่สากล
สู่สากล
ใช่ค่ะ
อ๋อสร้างมูลค่ากับทรัพยากรที่เรามีอยู่ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วส่งผลยังไงให้กับน้องๆบ้างไหมครับเนี่ยตั้งแต่ทำมา
ก็ คืออย่างที่บอกว่าเด็กเราหลายเชื้อชาติ
ครับ
ความสนใจในเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาในห้องเรียนน่ะน้อยน้อยอยู่
ครับ
เราก็เลยใช้ตรงนี้ค่ะเป็นสื่อในการเรียนรู้อีกตัวหนึ่งแหล่งเรียนรู้หรือแม้กระทั่งกระบวนการเรียนรู้จากจากปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็วิธีการเรียนรู้แบบบูรณาการ
ครับ
ทำให้เขาไม่เบื่อทำให้เขาสนุกและทำให้เขามีเสียงหัวเราะหรือว่ามีความร่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเรียนเรียนดีมีความสุขก็เรียนแบบนี้ที่ถนนกะเพราได้ค่ะใช่
อ่า อืมอย่างนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์หลังจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปที่ไหนต่อไหมครับผมอยากไปดู
การแกะหอยไหมคะ
มีมีไหมฮะ
มีค่ะมีมีการแกะหอยที่ชุมชนค่ะ
ได้ได้ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการแกะหอยกันครับ
ค่ะ ได้
ทางไหนครับอาจารย์นำเลยครับ
นี่เลยค่ะ
โอเคครับ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
ตรงนี้ก็คือเป็นฐานอะไรเอ่ย
หอยนางรมน่ารู้ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันเขียนว่าหอยนางรมสามรสล่ะครับ
<laughs> มันหายไปไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เอ่อตอนนั้นที่เราใช้ธีมของป สี่อะค่ะนี่มันคือฐานน้องป สี่เนาะเราใช้ธีมการเรียนรู้ว่าหอยนางรมน่ารู้มันน่ารู้ซะจนเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
ครับ อ่า
เขาก็คือไปดูป้าแกะหอยนางรมไปดูการเรียนรู้เรื่องการเกิดของหอยนางรมแล้วก็มีป้ามาคอยสอนแกะหอย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะแพ็คหอยสดเนี่ยขายต่อมาเนี่ยเราเด็กๆอะเขาก็ไม่ชอบกินหอยสดเท่าไหร่เนาะก็เลยอยากจะทำเป็นหอยที่มันไม่สดแล้วกินได้เขาก็เลยมานั่งคิด search เน็ตเอาแล้วก็สอบถามผู้รู้เอาว่าจะทำอะไรดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะมารวมกันทำหอยนางรมสามรส
สามรส
ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้แล้วเราก็เอาหอยนางรมสามรสเนี่ยไปประกวดโครงงานโรงเรียนสุจริตค่ะได้รางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะบริษัทสร้างการดีใช่ค่ะ
อืม ครับ ว้าว จริงป่ะ
จริงค่ะ
ซึ่งตรงนี้ของเราก็คือจะเป็นเป็นพวงกุญแจเหรอครับอ่าพวกเราทำเองป่ะครับเนี่ย
อ่า
อ๋ออันไหนครับอันไหนอันไหนอันไหนพวกเราทำเองอันนี้เหรอ อ๋อฝั่งนี้ อ่าก็คือมาจากเปลือกหอยนางรมใช่ไหมครับคุณครู แล้วด้านหน้าล่ะครับอาจารย์เพราะว่ากลิ่น
ด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้านั้นกลิ่นหอมมากเลยครับ
นั่นสิคะด้านหน้าเนี่ยเป็นของพี่ป หกค่ะ
ครับ
อ่าเป็นเรื่องของปูค่ะ
อือหือแต่ชื่อมัน
อยาก อ่า
คล้ายๆจะเหมือนหอย
ใช่ค่ะชื่อเหมือนหอยต้องไปดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปดูได้ไหมครับโอเคครับป่ะ
ค่ะค่ะใช่
มาถึงบูธนี่หอมมากเลยอ่ะฐานนี้ห้อยจอหันษาทำไมต้องเป็นห้อยจอหันษาครับอาจารย์
คืออาชีพของคนที่เนี่ยค่ะ หลักๆเลยจะเป็นอาชีพประมงค่ะเขาจะต้องออกเรือเนี่ยไปหาปูที่ทะเลค่ะ
ครับ ครับ
แล้วกลับมาคือพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาต้ม
ครับ
พอต้มแล้วเขาก็แจกจ่ายให้กับชุมชนไปแกะสร้างรายได้กับปู่ย่าตายายที่นี่ค่ะ ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนอย่างเงี้ยมีอาชีพแกะปู
อ๋อฮะ
แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ยเราก็แอบให้เขาทานห้อยจ้อก่อน ครูเขาก็จะไปซื้อห้อยจ้อมาหลายที่เลยค่ะ แล้วลองให้ชิมดูเหมือนกับแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องพาไปเรียนเรื่องนี้ เราไม่เคยสอนมาทำยังไงน้องๆต้องค้นคว้าเอาเองว่าต้องทำยังไง
ว้าว แล้วไม่เคยทำกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
กินได้ไหมเนี่ย กินได้ด้วย
ต้องลองอ่ะต้องลองทำไหมคะ อยากลองทำไหมคะ
ก่อนงั้นก่อนจะกินเดี๋ยวผมขอลองทำก่อนได้ไหม
ได้ อันเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลย
อ่ะเดี๋ยวมาสอนมาสอนผมหน่อยดีกว่าอาจารย์ขอโทษนะครับ ขั้นตอนในการทำห้อยจ้อหันษา ต้องเริ่มยังไงก่อนครับฉีดน้ำใส่อันนี้ นะฮะ ไส้ของห้อยจ้อมาใส่ซึ่งไส้พวกเราก็เป็นคนทำเองถูกไหม มีอะไรบ้างอันนี้เป็นไส้หมู หมูผสมกับปูถูกไหมครับ ได้ไหม อ่ะ อ๋อแล้วก็จัดให้มันเป็นแบบเป็นไส้มันนะแล้วก็ม้วนป่ะฮะ แล้วก็มัดด้วยเหมือนเป็นตอกเลย มันจะขาดไหมนะ นี่นะครับคือไส้กรอกอีสานนะครับไม่ใช
นั่นนะสิ่คะมองดูเหมือนไส้กรอกอีสานอยู่เนาะ
นะฮะ เสร็จจากตรงนี้เราเอาไป
เปิดเปิดไฟเปิดไฟ
นึ่ง โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้อันนี้คือที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ของผมที่ทำนะแต่อันนี้น้องๆบอกว่ามันจะเป็นสูตรของแต่ละฝ่ายถูกไหมฝั่งนี้จะเป็นของพี่พี่ผู้ชายฝั่งนี้จะเป็นของน้องๆผู้หญิงใช่ไหมฮะ คนละสูตรกันเหรอ
ระวังนะคะ ร้อนไหม ครั้งแรกของน้องๆนะคะ สูตรนี้ ยังไม่เคยมีใครชิม
อร่อยอร่อย
ครูชิมบ้างครูชิมบ้างขอปูหน่อย
อร่อยเหมือนกันเลยแต่อร่อยคนละแบบถือว่าโอเคอร่อยทั้งสองคนเลยขอบคุณมากนะครับ อืมอันนี้ก็คือเป็นผลงานของน้องในการทำห้อยจ้อ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
เมื่อกี้ได้ไปเห็นถึงกิจกรรมต่างๆที่ที่เราไปดูเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็ได้เห็นถึงแบบการสร้างมูลค่าอย่างนี้อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นการทำให้ทักษะของน้องๆเนี่ยสร้างมูลค่ากับสิ่งที่น้องทำทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ก็แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราให้น้องๆได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของน้องมันคือเรื่องของอาชีพโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยึดว่าเออเรียนเรื่องใบขู่แล้วต้องมาเป็นประกอบอาชีพทำอะไรเกี่ยวกับใบขู่
ครับ
แต่สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้คือการที่เขาได้ได้คิดค้นอาชีพหลากหลายจากใบขู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำชาใบขู่นะคะทำน้ำจากใบขู่ด้วย
อืม
คุกกี้จากใบขู่เนาะ
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกต่างๆที่เขาสามารถต่อต่อยอดได้ได้เลยค่ะ
คือมันเยอะมาก ครับ กว่าจะมาเป็นกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเนี่ยอย่างอย่างที่บอกอาจารย์ว่ามีน้องๆที่มาจากต่างต่างชาติด้วยใช่ไหมครับเขาก็จะมีอุปสรรคปัญหาทางด้านของภาษาด้วยอะไรด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้อุปสรรคและปัญหาของเราเนี่ยเยอะไหมครับอาจารย์
ระหว่างทางอ่ะเหมือนเราเดินอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีก้อนหินมีเศษฝุ่นตลอดเพราะฉะนั้นมันมีตลอดเวลาแหละค่ะอุปสรรคปัญหาโดยเฉพาะที่เราต้องมีดูดูแลเด็กๆอายุน้อยๆเนี่ยแล้วก็เพิ่มโดยการที่ว่าเด็กๆหลายเชื้อชาติมันมีปัญหาอยู่แล้วมันมีมากมายเลยค่ะแต่อุปสรรคมันมากมันเหมือนเขาว่ายิ่งมากยิ่งประสบการณ์นะคะเราก็เกิดการเรียนรู้ทั้งครูแล้วก็เด็กร่วมกันไปเรื่อยๆยิ่งมากประสบการณ์ใช่ค่ะใช่ใช่อืม
ครับ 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 ครับยิ่งเยอะประสบการณ์อาอย่างงั้น ทุกวันนี้ก็คืออุปสรรคที่เราเจอตั้งแต่สมัยนั้นเราก็ค่อยๆปรับ
ใช่
แล้วก็แก้ไขมาเรื่อยๆ
ค่อยๆปรับกันไปใช่ค่ะ
ถ้าอย่างประเด็นที่น้องๆแบบว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ยครับอาจารย์อาจารย์ทำยังไงอะ
จริงๆในตอนแรกที่เรามีพวกเขาตอนแรกๆเนี่ยเราก็เป็นห่วงนะว่าเราจะสอนแล้วก็สื่อสารกับเขาได้หรือเปล่า
ครับ
มันเป็นความคิดไปก่อนแต่พอเราเอามาจริงๆแล้วอะเด็กน้องๆพวกเนี้ย <coughs> เขาพร้อมที่จะเข้าโรงเรียนมากแล้วเขาอยากเข้าโรงเรียนเมื่อคนมันมี
ครับ
passion ที่อยากจะทำอะไรอะ
ครับ
มันมันเป็นเรื่องคลิกนิดเดียวเขาก็ไปได้เลย
แต่ในทุกๆวันนี้อาจารย์ก็ยังพยายามที่จะปรับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แก้ไขอยู่เสมอๆถูกไหมครับ
เราเราพยายามทุกทุกทุกวันเนี่ยเราก็จะคุยกันคุณครูก็มีความตระหนักแล้วก็ประกอบกับเราได้วิเคราะห์แล้วว่าปีที่แล้วเราอ่อนตรงไหนในเรื่องอะไรแล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนมาให้เขาเต็มที่แล้วน่าน่าจะพัฒนาได้มากขึ้นค่ะ
ครับ มาพูดถึงความสำเร็จกันดีกว่าครับครับอาจารย์ตั้งแต่ที่เราตั้งใจทำมานโยบายที่เราสร้างกันมาให้โอกาสทางการศึกษากับน้องๆที่ด้อยโอกาสมาจนถึงทุกวันนี้ถือว่าสำเร็จไปถึงขั้นไหนครับ
ถ้าถ้าการมองภาพความสำเร็จของคนส่วนใหญ่คือ โอเน็ตหรือว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยเรา
ครับ หมายถึงว่าคะแนนคะแนนโอเน็ตใช่ไหม
เราอาจจะยังไม่สำเร็จตามที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้คาดหวังไว้แต่ถ้ามองภาพความสำเร็จของเด็กคนหนึ่งที่เขามีพัฒนาการในการที่จะพัฒนาตนเองในการที่จะเสาะแสวงหาความรู้หรือในการแก้ปัญหาใช้ชีวิตอยู่ได้ในสังคมเราเชื่อว่าเด็กของเราประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่นะร้อยละมากกว่าประมาณ
ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะว่าเด็กของเราเนี่ยเรามีหลักสูตรที่พร้อมที่จะให้เด็กเขาพัฒนาตนเองด้วยตัวของเขาเอง
อืม ครับ
แล้วเราเชื่อว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมันสามารถสร้างและพัฒนาตัวเด็กได้เป็นอย่างที่เราต้องการคือเด็กต้องมีสมรรถนะตามที่เรากำหนดไว้ในหลักสูตร
ครับ
แล้วก็ถ้ามองความสำเร็จถึงรางวัลที่เรามีเนี่ยมีรางวัลที่หนึ่งเลยก็คือรางวัลพระราชทานค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของการศึกษาเลย ถ้าโรงเรียนไหนทำได้ถือว่าโรงเรียนนั้นมีคุณภาพมากๆค่ะ
โอ้
รางวัลที่สองเนี่ยก็เป็นรางวัลศูนย์เขาเรียกว่าเป็นการประกาศแล้วกันนะคะ ประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ
ครับ
สุดท้ายรางวัลที่เราภูมิใจมากๆ เพราะว่าคือมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ เป็นผอ.ที่นี่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ตอนนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วใช่ค่ะ
สองปีแล้วนะฮะ นั่นก็คือ
ก็คือรางวัลลูกโลกสีเขียวค่ะ
นี่นะครับ
ซึ่งอันนี้พูดได้ไหมว่าก็อยากจะบอกทุกโรงเรียนว่าจริงๆแล้วรางวัลนี้ทำได้ง่ายๆมาก
พูดได้ครับพูดได้เลยครับ
ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นรางวัลที่ถ้าถ้าคนไหนสนใจแบบนี้เริ่มต้นได้ไม่ยาก แล้วก็เป็นจะเป็นกำลังใจของเราเนาะเอาของพี่เนี่ยจะมาช้าหน่อยมาตั้งสิบสองปีแล้ว แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยสามารถไปสอบถามได้เลยนะคะ search ไปที่มูลนิธิลูกโลกสีเขียวได้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูศึกษารายละเอียดได้เลย เป็นรางวัลที่น่าทำแล้วก็เป็นรางวัลที่ทำให้เด็กๆเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้อาจารย์เพราะว่าตั้งแต่เช้าเราไปทำกิจกรรมมาเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันก็จะมีผลิตภัณฑ์บางอย่างใช่ไหมครับที่น้องๆช่วยกันสร้างขึ้นมาจนมันมีมูลค่าสามารถเอาไปขายได้เดี๋ยวให้อาจารย์ฝากช่องทางการติดตาม
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะ
การสั่งซื้อหน่อยดีกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆมีชาใช่ไหมครับมีชาด้วยมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีชา มีหอยจ้อ มีหอยนางรมสามรส
ซื้อยังไงอาจารย์
ช่องทางติดต่อของในการซื้อผลิตภัณฑ์ของเด็กๆนะคะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ เพจ Facebook นะคะ อาหารว่างแสนอร่อยนะคะ by โรงเรียนวัดถนนกะเพราได้นะคะ ในนั้นเราก็จะลงข้อมูลต่างๆของผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนได้ ลงราคา แล้วก็ลงวิธีการชำระเงินนะคะ แล้วก็จัดส่งค่ะ มีทั้งหอยนางรมสามรสค่ะมีทั้งชาใบขลู่นะคะ
ครับ
มีทั้งผลิตภัณฑ์เย็บปักถักร้อยก็มีนะคะ
อืม
น้ำปลาก็มีค่ะแล้วมีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านด้วยนะคะทางบ้านเราเนี่ยมีกะปินะคะ
ครับ
มีน้ำปลาแบบนี้ค่ะ สามารถสั่งได้ แล้วก็ห้อยจ้อค่ะ สั่งได้นะคะ แบบแช่ฟิตหรือว่ายังไงก็สั่งได้อะค่ะ
ก็คือแพ็คให้หมดเลย
ใช้แพ็คให้หมดค่ะ
จัดส่งให้ทั่วประเทศครับอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ใครที่สนใจเรื่องราวดีๆของบุคคลหรือชุมชนที่ทำงานด้านการอนุรักษ์และอยากเป็นกำลังใจให้กับพวกเขารวมถึงได้เข้ามาเป็นเครือข่ายลูกโลกสีเขียวที่จะขับเคลื่อนโลกใบนี้ให้น่าอยู่สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ Facebook สถาบันลูกโลกสีเขียวนะครับการมุ่งพัฒนาเด็กให้เรียนรู้ได้เต็มศักยภาพโดยใช้ทุนต่างๆเช่นทุนทางสังคมทุนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุนผู้รู้และครูภูมิปัญญารวมถึงมีแหล่งเรียนรู้สำคัญทั้งในและนอกชุมชนนั้นส่งผลดีต่อเด็กๆที่เข้าสู่สถาบันการศึกษาเป็นอย่างยิ่งโรงเรียนวัดถนนกะเพราจัดการเรียนการสอนตามความสามารถตามช่วงชั้นสามารถบูรณาการความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่กระบวนการเรียนรู้พัฒนาความรู้รอบด้านและทักษะการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกด้านที่เห็นความสำคัญของเด็กๆแบบนี้ฝากติดตามชมรายการร้อยอาชีพพลิกฝันทุกวันเสาร์เวลา หกโมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง แล้วพบกันครับ
Bangkok International Grand Big Motor Sale พร้อมแล้วที่จะยกโชว์รูมมาขายที่นี่ไบเทคบางนา จรวยขันมณี ประธานจัดงานและคณะกรรมการ ประกาศนำเสนอแนวความคิดใหม่ สะดวกสบาย ซื้อขายรถใหม่พร้อมราคาโดนใจ และโปรโมชั่นสุดพิเศษ ในเทศกาลแสดงยานยนต์ประจำปี Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่
คาร์เอ็กซ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์มือสอง จับมือกับ ที พี จี เอ็กซ์ บริษัทลงทุนชั้นนำ เพื่อขยายธุรกิจและพัฒนาบริการใหม่ๆ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นการคัดสรรรถยนต์คุณภาพ ตรวจเช็ครถอย่างละเอียด และบริการหลังการขายที่ครอบคลุม เพื่อยกระดับธุรกิจรถยนต์มือสองในไทย และขยายสาขาเพิ่มเติมในอนาคต
ขอขอบคุณ
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน